สวัสดีครับพบกับลุงพีรศักดิ์เล่านิทานครับ วันนี้ลุงมีนิทานมาเสนอในเรื่อง ดาว ลูกไก่ณชายป่าแห่งหนึ่ง มีตากับยายอาศัยอยู่ในกระท่อมหลังเล็กๆโดยทั้งคู่เป็นชาวสวนที่มีฐานะยากจน อาศัยการปลูกผักผลไม้และเลี้ยงไก่ยังชีพไปวันๆทุกเช้าตากับยายจะนำข้าวเปลือกมาโปรยให้แม่ไก่ได้จิกกินกันอยู่เสมอ กุ๊ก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 มากินเร็วๆเอ้ยลูกเอ้ยมากินกันไวๆจะได้โตไวๆลูก ตาพูดพร้อมกับโปรยข้าวเปลือกลงบนพื้น อยู่มาวันหนึ่งยายได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากเล้าไก่ จึงชวนตาไปดูและกลัวว่าจะเกิดอันตรายกับแม่ไก่ ฉันได้ยินเสียงแปลกๆดังออกมาจากเล้าไก่หลังบ้าน ตาไปดูกับฉันหน่อยสิ ยายชักชวนตาให้เดินไปดูด้วยกันด้วยความกังวลใจ จริงหรือยาย ไปไปไปเรารีบไปดูกัน ตาพร้อมเดินนำหน้า เมื่อตากับยายไปถึงเล้าไก่ก็ต้องประหลาดใจ เพราะเสียงที่ยายได้ยินนั้นเป็นเสียงของลูกเจี๊ยบตัวจิ๋วเจ็ดตัวที่เพิ่งจะฟักออกมาจากไข่ หลังจากนั้นตากับยายก็ดูแลครอบครัวของแม่ไก่ไปอย่างดี ลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวติดแม่ไก่มากเดินตามต้อยต้อยต้อยไปทุกที่ ลูกๆของแม่จงจดจำไว้เสมอนะว่า ตากับยายเป็นผู้มีพระคุณต่อพวกเรา ดังนั้นเราต้องรู้จักตอบแทนบุญคุณของท่าน จำไว้นะลูก แม่ไก่สอนลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัว หลายวันต่อมาระหว่างที่ตากำลังเดินกลับจากสวนก็ได้พบพระธุดงค์รูปหนึ่งนั่งสมาธิอยู่ ตารีบเดินเข้าไปกราบท่านในทันทีเมื่อกลับมาถึงบ้านตาจึงเล่าเรื่องที่ได้พบกับพระธุดงค์ให้ยายฟัง เมื่อตะกี้ตอนกำลังเดินกลับบ้านฉันเจอกับพระธุดงค์รูปหนึ่งจึงเดินไปกราบท่าน ตาเล่าให้ยายฟังด้วยความดีใจ จริงหรือตา จะว่าไปเราก็ไม่ได้ทำบุญกันมานานแล้วนะ ฉันอยากจะทำบุญจังเลย ยายกล่าวตัดพ้อ งั้นพรุ่งนี้เราทำอาหารไปถวายท่านกันดีไหมล่ะ ตาชักชวนยาย ก็ดีเหมือนกัน แต่เราไม่มีของดีๆไปถวายท่านเลยและตอนนี้ผักของเราก็ยังไม่โตด้วยเราจะทำอะไรไปถวายท่านดีละตา ยายกล่าวอย่างหมดหวัง ในขณะเดียวกันสายตาของตาก็เหลือไปเห็นแม่ไก่ที่กำลังจิกกินอาหารอยู่ไม่ไกล จึงเกิดความคิดขึ้นมาบางอย่าง ตาว่าเราอาจจะต้องนำแม่ไก่มาทำอาหารถวายพระจะดีไหมล่ะยาย ตาถามยาย ฉันเห็นด้วยกับตานะ งั้นพรุ่งนี้เช้าฉันจะรีบตื่นมาทำอาหารถวายพระเอง ยายกล่าว แม่ไก่ได้ยินเรื่องราวทั้งหมดที่ตากับยายคุยกันตั้งแต่ต้นจนจบ ก็รู้ชะตากรรมของตัวเองทันทีว่า พรุ่งนี้เช้าตนจะต้องตก ไปเป็นอาหาร ซะแล้ว แต่ด้วยความที่ตากับยายเป็นผู้ที่มีพระคุณกับตนและลูกๆ แม่ไก่จึงคิดตอบแทนบุญคุณของท่านทั้งสองด้วยชีวิตของตนเอง จากนั้น แม่ไก่ก็เรียกลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวมาเพื่อสั่งเสียเป็นครั้งสุดท้าย ฟังนะลูก ถ้าแม่ไม่อยู่แล้ว พวกเจ้าต้องเป็นเด็กดีและรักกันนะลูก แม่ไก่สั่งเสียทั้งน้ำตา เช้าวันต่อมาตาอุ้มแม่ไก่ออกมาจากเล้า โดยมีลูกเจี๊ยบทั้งเจ็ดตัวเดินตามเป็นขบวน ทันใดนั้นเอง ตาก็โยนแม่ไก่เข้าไปในกองไฟ ลูกเจี๊ยบทั้งหมดตกใจต่างพากันร้องไห้ และไม่นานทั้งหมดก็กระโดดเข้าไปในกองไฟ เพื่อตายตามแม่ไก่ไปด้วยความกตัญญู ในครั้งนี้จึงทำให้ลูกไก่ทั้งเจ็ด กลายเป็นดาวลูกไก่ที่ส่องแสงระยิบระยับในยามค่ำคืน ซึ่งแสดงให้เห็นถึงความรักที่ยิ่งใหญ่ระหว่างแม่และลูก นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า แม่ไก่มีความกตัญญูจึงรู้จักตอบแทนบุญคุณผู้ที่มีพระคุณ เช่นเดียวกันกับลูกเจี๊ยบที่มีความรักและกตัญญูต่อแม่ เหมือนดังสุภาษิตที่ว่า ความกตัญญูกตเวที เป็นเครื่องหมายของคนดี หากใครมีบุญคุณกับเรา หรือเมื่อใดที่เราได้รับการช่วยเหลือจากใคร เช่นพ่อแม่ครูอาจารย์ผู้ใหญ่ หากมีโอกาสทำสิ่งที่เป็นประโยชน์ทดแทนบ้าง ตามสมควรแก่ความสามารถและ โอกาสที่เรามี ขอรับความขอบคุณจากลุงพีรศักดิ์เล่านิทาน สวัสดีครับ